คนล่าสุดนี่ก็เป็นทนายนี่มาบอกแล้วไงว่าไม่เลือกไงไม่เลือกแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยก็จะงดออกเสียง ก็เสียงมันได้ไม่ถึง376และจะเป็นนายกรัฐมนตรี ได้อย่างไรนี่มันเป็นเงื่อนไขเงื่อนตายเลยไงผมจึงเสนอไงว่าไอ้ยุทธศาสตร์แลนด์สไลด์ของเพื่อไทยน่ะมันเป็นยุทธศาสตร์ซึ่งทำลายมิตร ในช่วงพฤษภาคมมิถุนายนจนถึงเดือนกรกฎาคม มันจะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีไม่ได้ ในช่วงนั้นรัฐบาลชุดนี้ก็คือชุดพลเอกประยุทธ์นี่แหละก็จะรักษาการไป และถ้าหากเป็นไปตามที่ผมสังหรณ์ใจว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนมีการไปยื่นยุบพรรค เพื่อไทย 5 เรื่องซึ่งกกต.ลงรับไว้แล้วก็จะทำการสอบสวนเงียบๆนะครับไม่กระตุก กระตากอะไรทั้งสิ้นไปยื่นเงียบๆเลยท่านทั้งหลายครับ มันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ที่จะมีคำวินิจฉัย ยุบพรรค ในช่วงประมาณเดือนปลายเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคม ก็เป็นกรณีเดียวกับการยุบพรรคอนาคตใหม่ อนาคตใหม่แตกออกการช้อนซื้อก็เกิดขึ้น เห็นไหมครับช้อนซื้อ ซื้อใครก็ซื้อสสพรรคที่ถูกยุบเนี่ยพรรคไหนก็ตอนนี้เขาไปยื่นยุบพรรค เพื่อไทยไว้ไงครับ ส่วนอนาคตใหม่เนี่ยทำไมไม่เป็นปัญหาเพราะถ้าเพื่อไทยได้คะแนนเยอะ ได้280ตามที่ อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณท่านประเมินไว้เนี่ยพรรคก้าวไกลก็จะเหลืออยู่ประมาณสัก30เศษแล้วครับ ไม่เป็นอันตรายพรรคคุณหญิงสุดารัตน์ก็จะประมาณ20กว่าก็ไม่เป็นอันตราย พรรคท่านเสรีพิสุทธิ์ก็ จะอยู่ประมาณสัก7คน8คนก็ไม่ได้เป็นอันตรายต่อฝั่งสืบทอดอำนาจของพลเอกประยุทธ์ เมื่อเขาเห็นว่าพรรคเพื่อไทยเป็นอันตรายถ้าไม่เป็นอันตรายมันจะมีสัญญาณส่งมาเลยครับและสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยเขาก็ออกมาพูดเอง หลายคนเนี่ย คนล่าสุดนี่ก็เป็นทนายนี่มาบอกแล้วไงว่าไม่เลือกไง ไม่เลือกแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจาก พรรคเพื่อไทย ก็จะงดออกเสียง ก็เสียงมันได้ไม่ถึง376และจะเป็น นายกรัฐมนตรี ได้อย่างไร ท่านที่เคารพทั้งหลายครับนี่มันเป็นเงื่อนไขเงื่อนตายเลยไง เราจึงพยายามที่จะชวนพี่น้องประชาชนว่าถ้าไม่ยกเลิกไม่แก้รัฐธรรมนูญก่อนนี่เลือกไปยังไงฝั่งที่ไม่เอาพลเอกประยุทธ์มันก็ไม่มีโอกาสได้เป็นนายกรัฐมนตรี พูดง่ายๆก็คือแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยนี่ไม่มีโอกาสเลยครับ วันนี้ชนะการเลือกตั้งมากที่สุดแน่นอน จะแลนสไลด์หรือไม่แลนสไลด์ก็ ไม่รู้ละแต่ว่าชนะมากที่สุด เอาละถึงแลนสไลด์เกิน251แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยแพทองธารเนี่ยหรือแม้กระทั่งเศรษฐาทวีสินเนี่ย ก็ไม่มีโอกาส ได้เป็นนายกรัฐมนตรี นี่พูดกันอย่างชัดเจนครับ เพราะรัฐธรรมนูญมันเขียนไว้ ให้พลเอกประยุทธ์ รัฐธรรมนูญจากการรัฐประหารหรือรัฐธรรมนูญโจรเนี่ย มันเขียนไว้อย่างนี้ไง จึงต้องมาชวนกันเพื่อจะล้างรัฐธรรมนูญนี้ แต่พรรคการเมืองเขา เห็นว่าจะไปเอาหีบบัตรเลือกตั้งไม่เอาการแก้ไขรัฐธรรมนูญจึงไม่ร่วม มือกับประชาชนที่ต้องการจะ ร่างรัฐธรรมนูญใหม่อย่างเต็มที่ครับ เพราะการที่จะทำให้เกิดรัฐธรรมนูญใหม่นั้นมันไม่ใช่เฉพาะลงชื่อแล้วไปเสนอในสภานะ มันจะต้องมีประชาชนมาชุมนุมสนับสนุนกดดัน มีอิมแพคทางการเมืองมีพลังทางการเมืองมากครับเพราะมันต้องไปเอาชนะมือ ของสมาชิกวุฒิสภา ซึ่ง คนที่เห็นด้วยจะต้องมีอยู่84เสียงไง มันต้อง ใช้พลังของประชาชนจำนวนมากไปกดดัน แต่พรรคการเมืองเขาไม่เอา เขาเลือก เขาเชื่อว่า ถ้า เขาได้เกิน251สมาชิกวุฒิสภาจะแตกมา อยู่กับเขา ท่านทั้งหลายครับนี่ไงคือเงื่อนไข ที่เป็นเงื่อนตายสำคัญที่สุดที่ ฟันธงได้ 100% บางคนอาจจะบอกว่าล้านเปอร์เซ็นต์นะครับว่า แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นอุ๊งอิ๊งแพทองธารหรือเศรษฐาทวีสินจะไม่ได้รับการโหวตเป็นนายกรัฐมนตรีจากสมาชิก รัฐสภา นี่ประการที่หนึ่ง ประการที่สองจะทำอย่างไรครับ จะแก้เงื่อนตายตัวนี้ จะแก้เงื่อนตายตัวนี้ ผมจึงเสนอไง ว่าไอ้ยุทธศาสตร์แลนสไลด์ของเพื่อไทยน่ะมันเป็นยุทธศาสตร์ซึ่งทำลายมิตร มันกลายเป็นคู่ฟัดประชาธิปไตย ฟัดเขาหนักมากตอนนี้ ทั้งในแอปพลิเคชัน Twitter ในแอปพลิเคชัน Facebook LINE กลุ่มโอ้โหด่ากันเต็มไปหมดครับนี่ด่ากันเองนะพวกฝั่งประชาธิปไตย ไม่เหมือนฝั่งอนุรักษ์นิยมนะเขาไม่ด่ากันนะ ประชาธิปัตย์ไม่ด่าภูมิใจไทยนะใน Twitter ใน Facebook ใน LINE หรือใน TikTok ภูมิใจไทยไม่ด่าพลังประชารัฐนะพลังประชารัฐไม่ด่ารวมไทยสร้างชาตินะ เขาถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน แต่ฝั่งประชาธิปไตยเนี่ยฝั่งที่ไม่เอาเผด็จการนี่ไม่ว่าจะเป็นติ่งเพื่อไทยนางแบกเพื่อไทยนายแบกเพื่อไทยติ่งก้าวไกลกองเชียร์ไทยสร้างไทยกองเชียร์ ท่านเสรีพิสุทธิ์นี่ไม่มากสักเท่าไหร่ครับไม่ได้แสดงอาการไปฟัดกับเขา กองเชียร์ของไทยสร้างไทยก็ไม่ค่อยฟัดกับเขาเท่าไหร่แทบจะไม่ฟัดเลยก็มีฟัดกันอยู่ระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลนี่ต้องเอาความจริงมาเล่า เพราะถ้าเราไม่เอาความจริงมาพูดกันเนี่ย เราก็จะหลงละเมอเพ้อพก ไปว่าถ้าเราเกิน250เราแลนสไลด์แล้วเราจะเป็นรัฐบาลเราจะเป็นรัฐบาลฝั่ง พรรคที่ไม่เอาการสืบทอดอำนาจ ก็ยุทธศาสตร์แลนสไลด์มันทำลาย มิตร ในฝั่งประชาธิปไตยเองไม่ต้องประกาศก็ได้ครับว่าแลนสไลด์อ่ะเพราะคุณชนะมากที่สุดอยู่แล้วตอนนี้มันต้องเล่นแบบที่ นายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมของมาเลเซียเคยทำนี่ผมพูดย้ำครั้งที่เท่าไหร่แล้วนี่ มันต้องเลิกยุทธศาสตร์แลนสไลด์ เลิก บอกว่า เราได้รับข้อมูลใหม่ สถานการณ์วันนี้ไม่เหมือนสถานการณ์ ก่อนหน้านี้ดังนั้นจึงเปลี่ยนจากยุทธศาสตร์แลนสไลด์มาสร้างแนวร่วม นี่คือยุทธศาสตร์ที่ถูกต้องครับ มาร่วมฝั่งประชาธิปไตย พรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตย เพราะอะไรครับ เพราะมันป้องกัน การแตก ของพรรค ฝั่งประชาธิปไตย อ้าวก็ผมคิดไกลไง คิดถึงเดือนกรกฎาคม ถ้าโหวตเลือกครั้งที่หนึ่ง แคนดิเดตนายกของเพื่อไทยไม่ได้ เมื่อการโหวตในเดือนกรกฎาคมเนี่ย ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองจนถึงเดือนกรกฎาคมเนี่ยแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทยไม่ได้มันจะเกิดอาการ แตกกันของพรรคฝั่งประชาธิปไตยไงครับ พรรคเสรีรวมไทย พรรคประชาชาติพรรคไทยสร้างไทยนี่มันจะเกิดการแตกกันไง เพราะเขาก็เห็นอยู่แล้วว่าโหวตยังไงแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทยเนี่ย ไม่ได้คะแนนถึง376นี่ยังไม่นับนะถ้าเกมยุบพรรคเพื่อไทยเพื่อ ช้อนซื้อ